ย้อนชมคลิป ทินภพ กำปั้นไทยปิดเกมน็อกยกแรกคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท WBF ไปดูพลังกำปั้นของทินภพกิติพยัคฆ์กำปั้นรุ่นยักษ์ย้ายชาวไทยที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมวยสากลไทยด้วยการคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จ โดยกำปั้นดาวรุ่งชาวไทยวัย ยี่สิบ ปีขึ้นสังเวียนพบกับอเลซิโอ บิสุตินักชกจอมเก๋าชาวอิตาลีวัย สี่สิบแปด ปีในการชิงแชมป์ที่ว่างของมูลนิธิไมโลก WBF ที่เวทีเวิลด์สยามสเตเดียมประเทศไทยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเกมการชกจบเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเมื่อกำปั้นชาวไทยเป็นฝ่ายปล่อยหมัดชุดเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำทำเอาคู่ชกถึงกับหงายท้องติดเชือกทำเอากรรมการต้องนับแปดแม้เจ้าตัวจะกลับมายืนสู้ต่อได้แต่สุดท้ายพี่เลี้ยงก็ตัดสินใจขอยอมแพ้ทำให้ทินภพกิติพยัคฆ์กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นยักษ์ย้ายคนแรกของประเทศไทยในประวัติศาสตร์พร้อมทำสถิติไร้พ่ายชนะรวดแปดไฟต์ชนะน็อกแปดครั้งพร้อมกลายเป็นที่จับตามองทันที